ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  ถอดดีออกไปแล้วครับ นี่จะเห็นท่อแป๊บรั่ว อันนี้ก็หักด้วย มันกรอบก็มันกรอบ ตัวนี้ก็แตกแตกเมื่อกี้เนี่ยแตกเมื่อกี้แต่ท่อท่อมัน ท่อมันกรอบครับท่อมันกรอบ อ่ะเดี๋ยวถอดแป๊บ มาเปลี่ยนก่อน เออทำมาให้ถอดยากเหลือเกิน ครับถอยดีออกมาแล้ว ถอยดีออกมาแล้วครับออกมาแล้ว ถอยดีออกมาแล้ว เสียถอยดีอยู่วันนี้ อันนี้เคยติดแก๊สมากับแก๊สออกครับ ถอยดีอยู่วันนี้ ประมาณนี้ เดี๋ยวท่อแก๊สออกให้หมด แก๊สนี่ไม่ได้ใช้แล้วครับ เกะกะ นี่ครับแป๊บข้างถอดมาแล้ว ตัวนี้แตกด้วยครับแตกด้วย ผุ ดีนะที่มันรั่วก่อน ถ้าวิ่งไปนี่นี่สิทธิ์แตกเปราะเลยนะครับ นี่ครับ เหนียวรั่วตรงนี้นะครับนี่ นี่เป็นพลาสติกครับเป็นพลาสติก เป็นพลาสติก ตัวนี้เป็นเหล็กแล้วครับเป็นเหล็กแล้วตัวนี้ ตัวนี้ใช้เป็นเหล็กแล้วครับ เป็นเหล็กใช้กันยาวๆเลยทีนี้ เป็นเหล็กครับเป็นเหล็ก ของใหม่นี่เป็นเหล็ก ใช้กันยาวๆเลยทีนี้ ตัวเก่านี่เป็นพลาสติก แตกครับแตกกรอบแตก นี่กรอบกรอบ นี่มันไม่ไปแตกกลางทางนะครับ แสนกว่าครับตัวนี้แสน มันแสนกิโลครับ ควรจะเปลี่ยนได้แล้วครับของผมก็แสนกว่าเอง นะครับ เรียกว่า แป๊บลาว แป๊บลาวน้ำนะครับวีโก้ เครื่องสองพันเจ็ด พวกอินโนวาฟอร์จูเนอร์ก็เหมือนกันครับ อีกทีนึงครับ นี่ถอดไปแล้วเราจะทำความสะอาด ต้องทำความสะอาดครับคราบน้ำ ต้องทำความสะอาดคราบน้ำออกให้หมด มันอยู่นี้ มันอยู่ใต้ท่อไอดีครับ มันสอดข้างล่างท่อไอดี ทำมาให้ถอดยากถอดเยอะ ถอดไอดีออก ปีกผีเสื้อครับปีกผีเสื้อ ปีกผีเสื้อดำครับดำต้องล้างหน่อย ล้างปีกผีเสื้อหน่อยดำดำดำ ดำ ต้องล้างหน่อยครับต้องล้างหน่อย วางก่อนเออสอดระหว่างกลางนี้นะครับอยู่ระหว่างกลางนี้ แต่ปกติถอดถอด เอาตัวนี้ ออกได้ไหมที่แคบนะ ที่มันแคบ โอเคครับจะใส่ละประกอบเราใส่ท่อน้ำเข้าไปแล้วครับใส่ท่อน้ำเข้าไปแล้ว ใส่ท่อ แป๊บน้ำเข้าไปแล้วครับ แต่แป๊บน้ำเข้าไปแล้วแล้วใส่ประกอบไปแล้วทีนี้ ก็ล้างทำความสะอาดแล้วครับเวลามีปัญหาอะไรเราจะได้รู้ ว่ามันรั่วไม่รั่ว ข้ามลงข้ามน้ำก็ล้างออกไป ประกอบแล้วครับประกอบแล้ว ประกอบแล้วครับประกอบกับครับ ค่อยๆทำประกอบไปเรื่อยๆครับ สายไฟ ค่อยๆลงไปครับ ต้องค่อยๆลงไปครับ มันเยอะ เจอเจอ เจอเจอเจอ ศอกกับศอก เสร็จแล้วครับแล้วครับ มีตัวเมีย มีตัวเมีย ตัวผู้สามตัวตัวเมีย สองตัว ปีกผีเสื้อก็ล้างแล้วครับ ควันดำแล้วโอ้โห นี่นี่ล้างขาวมาแล้วนี่ น้ำดำเลยครับน้ำ น้ำเมี่ยมเลยครับ ขมเมา นี่ล้างแล้วครับ ล้างแล้วสีว่า ขาวแล้ว มันจะดำฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะดำมากเลย ล้างแล้ว มาลองใส่ดูครับทีนี้ ฝั่งนี้ไม่ค่อยดำเท่าไหร่ไปดำฝั่ง ฝั่งนี้ครับฝั่งออก ฝั่งเข้าไม่ค่อยดำไป ไปตกข้างใน เมาสีดำ โอเคไปใส่แล้วใส่แล้วครับใส่แล้ว เช็ดอีกหน่อยเช็ดอีกหน่อย ล้างได้เลยขอเช็ดอีกรอบหนึ่ง เพื่อความ สะอาด น็อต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  ตัวเมียสองตัวตัวผู้สองตัว ความยาวเท่ากัน หยอดน้ำมันหน่อยใช่ไหม ใส่ น้ำมันหน่อยด้วย เป็นสนิมขึ้นหน่อยด้วย หยอดน็อตกันสนิมขึ้นหน่อย หยอดน้ำมัน กัน มาลงมาลงไปฝั่งนี้ แค่ตึงๆมันก็พอแล้ว เสียวเสียว อืม เลยก็เลยเสือเสือเตลิดเลย เลยก็เตลิดเลย เตลิดเตลิดเลย โอเคโอเคโอเค ใส่ท่อกรองก็ใส่ท่อกรอง ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับตรวจสอบเพิ่มเรียบร้อยกี่ นี่ใส่แน่นนะใส่แน่นแล้ว ใส่แน่น ใส่แน่น น็อตใส่ครบทุกตัว ท่อลงท่อน้ำ ทุกอย่างใส่เข้าที่เข้าทางหมด ให้มัน ที่มันแคบมันแคบ อันที่มันแคบลงได้ไม่เต็มที่ ตรวจสอบไปแล้วใส่น็อตข้างล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราเติมน้ำ จะถ่ายน้ำทิ้ง ทุกอย่างเข้าที่เข้าทางแล้ว โอเค ดูว่าข้างในมัน มีความห่างประมาณเท่าไหร่ ที่มันแคบมากครับ แต่ถอดยากไหมถอดไม่ยากแต่มันถอดเยอะครับ มันก็ค่อยถอดเรื่อยๆนะครับก็ถอดเรื่อยๆถอด นู่นถอดนี่ออกไปเรื่อย รอ ถ่ายน้ำ ว่าน้ำก็ ดูสกปรกเหมือนกันนะ อันนี้ก็สตาร์ทเครื่องนะครับ สตาร์ทเครื่องแล้ว เครื่องวิ่งดีกว่าเดิมครับ เครื่องรอบดีกว่าเดิมครับก่อนมาในรอบมันจะต่ำต่ำอาจจะเกิดจากผีเสื้อมันสกปรกก็ได้ครับปีกผีเสื้อสกปรก อันนี้รอบรู้สึกว่า สูงขึ้นมาบ้างแล้ว รอบสิปกติแล้วครับ ตอนแรกรอบมันจะตกมาประมาณแปดเออห้าร้อยรอบ ห้าร้อยรอบยังไม่ถึงพันรอบครับนี่ประมาณประมาณแปดร้อยเก้าร้อย ตอนแรกสตาร์ทเครื่องที่ไรจะมันจะมาอยู่มัน ห้าร้อยรอบ อยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง ประมาณครึ่งเนี่ย ไม่ถึงพันทันทีเราเปิดแอร์ดูก่อน เปิดแอร์ก็อยู่ประมาณนี้นะครับถ้าปิดแอร์มันจะตกวืบลงมาเลยถ้าปิดแอร์จะตกวืบลงมานี่เลย ตกมาเหลือห้าพันรอบ เหลือห้าร้อยรอบ ไม่ใช่ห้าพันรอบตกมาเหลือห้าร้อยรอบครับ พอเปิดแอร์ได้ขึ้นถึงถึงขึ้นมาพันรอบ อ่าเปิดแอร์อยู่ประมาณนี้ครับ ดีได้ล้าง air flow หน่อยวันไหนล้างวันไหนล้าง air flow ล้างปีกผีเสื้อ ล้างปีกผีเสื้อ เออ เดี๋ยวรอรอรอเครื่องมันร้อนก่อนครับ รอเครื่องร้อนแล้วก็ดูน้ำ ที เช็คความเรียบร้อยอีกทีครับเช็คน้ำอีกทีหนึ่ง ก่อนจะเปิดน้ำเราต้องบีบท่อน้ำก่อนครับว่ามันแข็งไหม ถ้ามันแข็งอย่าถ้ามันแข็งบีบไม่ลงนี่อย่าอย่าเปิดแน่นอน อย่าเปิดนะครับ ห้ามเปิดนะครับถ้าท่อมันแข็งแข็งท่อมันนิ่มๆเปิดได้เพราะว่ามันไม่มีแรงอัด ตรวจเช็คน้ำน้ำโอเค มันไม่ ไม่ขาดเพราะเติมน้ำแล้วครับ แต่ก่อนจะเปิดฝาหม้อน้ำต้องบีบท่อน้ำก่อน ว่ามัน แข็งไหมถ้าแข็งนั้นหมายความว่ามันมี อ่า pressure หรือว่ามันมีความร้อนสูงนะครับ ตรวจสอบเบื้องต้นโอเคไม่มีรอยรั่วรอยซึมครับ ไม่มีรอยรั่วรอยซึม ไม่มีรั่วไม่มีซึมครับ ทำเสร็จแล้วตรวจสอบอีกทีนึง มันตรวจสอบดูบ่อยๆก็ดีครับว่ามันมีรอยรั่วรอยซึมไหม ออกมาไหมนะครับ โอเคก็เรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ เบื้องต้นก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ดูน้ำพักมาน้ำหน่อยกันเนี่ย เอาพักอันนี้น้ำมีนะครับ ก็ถอดเยอะได้ถอด ท่อนี่ออกถอดท่อถอดออกถอด ถอดออกน็อตตัวนี้มีน็อตยึด ท่อดีมีน็อตยึดตัวเมียสองตัว ตัวผู้ สามตัวข้างล่างมีสองตัวข้างล่างยึด ท่อดีข้างล่างสองตัวครับมีอะไรติดก็ถอดออกแค่นั้นครับไม่ถอดไม่ยาก มันติดอะไรก็ถอดออกแค่นั้นเองนะครับ ถอดไม่ยากแต่ถอดเยอะ ถอดไม่ยากแต่ถอดเยอะครับโอเคคลิปนี้จบเพียงนี้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ดูแล้วก็อย่าลืมกด ติดตาม กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ